ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
5 ไอเดียนำระแนงไม้มาตกแต่งบ้าน 1. ผนังบังแดดพรางตา บ้านที่ต้องการความเป็นส่วนตัว แต่ยังต้องการแสง ลม และมองเห็นความเคลื่อนไหวภายนอก สามารถเลือกติดตั้งทำเป็นผนังระแนงในจุดใดที่ต้องการบังตาเพิ่มความเป็นส่วนตัวจากสายตาคนนอก ปกปิดภูมิทัศน์ที่ไม่สวยงาม หรือติดตั้งในทิศที่มีแสงจ้า เพื่อลดทอนความร้อนจากแสงแดดให้กับอาคาร ซึ่งปัจจุบันมีการออกแบบที่หลากหลาย ทั้งแบบฟิกซ์หรือติดตาย และทำเป็นระแนงไม้บานเลื่อน เพื่อเปิดปิดมุมที่ต้องการได้เช่นกัน จุดสำคัญควรคำนึงเรื่องระยะห่างระหว่างซี่ ไม่ให้ลงตัวห่างกันจนเกินไป จะเกิดช่องว่างที่ไม่ค่อยสวยงาม เมื่อมุมมองจากภายนอกกับห่างกันเว้นระยะน้อยเกินไป จะแลดูเป็นผนังทึบที่ลมลอดผ่านไปไม่เต็มที่ 2. หลังคาโรงจอดรถหรือหลังคาระเบียง สำหรับบ้านที่ต้องการให้โรงจอดรถมีความโปร่งแสงส่องสว่างเข้าถึงได้ ลองเปลี่ยนมาใช้วัสดุระแนง ไม้เป็นโครงสร้างหลัก และนำวัสดุที่สามารถกันแดดกันฝนที่มีความโปร่งแสง หรือโปร่งใสมาวางทับชั้นบน เช่น แผ่นโปร่งแสงอะคริลิก แผ่นกรองแสงไฟเบอร์กลาส กระจกลามิเนต แผ่นโพลีคาร์บอเนต หรือแผ่นหลังคาโปร่งแสง UPVC เป็นต้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานได้ครอบคลุมมากขึ้น ช่วยกรองแสงได้ในระดับหนึ่ง และช่วยกันฝนให้แก่รถโดยไม่รบกวนเสน่ห์ของแนวระแนง วิธีดังกล่าวยังช่วยลดทอนความแข็งแรงให้กับบ้านโมเดิร์น ช่วยให้บ้านมีเส้นสายที่ดูอ่อนโยน และอบอุ่นยิ่งขึ้น 3. ประตูบานพับหรือเฟี้ยม นอกระเบียง นอกจากจะใช้ไม้ระแนงเป็นผนังพรางตาแล้ว ยังสามารถออกแบบให้เป็นประตูหรือหน้าต่างระแนงไม้ บานพับหรือเฟี้ยม ที่ช่วยทั้งพรางตากรองแสง และทำหน้าที่เป็นฟังก์ชัน เสริมความปลอดภัย เสมือนเป็นเหล็กดัดชั้นนอก ปกป้องบ้านอีกชั้น ในการดีไซน์ประตูบานเฟี้ยม จุดหลักคืออุปกรณ์ fitting หรืออุปกรณ์ติดตั้ง ที่ต้องรับน้ำหนักของบานประตูได้อย่างเหมาะสม และมีความ smooth ในการเปิดปิด 4. ผนังกั้นห้องแบ่งโซน บางมุมของบ้านที่มีฟังก์ชันการใช้งานต่อเนื่องกัน อาทิ มุมนั่งเล่นกับโต๊ะทานอาหาร ห้องนอนกับโซนแต่งตัว หรือแม้แต่ในออฟฟิศสำนักงานที่ต้องการพื้นที่โปร่งกว้าง แต่ในบางครั้งก็ต้องการขอบเขตความเป็นส่วนตัว งานลักษณะนี้หากปิดผนังทึบทั้งหมดย่อมส่งผลให้ภายในบ้านแลดูแคบและอึดอัด การทำระแนงไม้มาใช้เป็นผนังที่โปร่งเพื่อแบ่งพื้นที่ให้เกิดความเป็นสัดส่วนโดยไม่ต้องกั้นผนัง จะช่วยตอบโจทย์ความโปร่งได้อย่างลงตัว ทั้งยังช่วยให้ห้องดูสูง โอ่อ่ายิ่งขึ้นด้วยครับ หรือในกรณีที่ต้องการปิดซ่อนจุดที่ไม่สวยงาม ระแนงไม้จะช่วยพรางตาจุดดังกล่าว ให้พื้นที่ในบ้านดูโปร่งสบายตายิ่งขึ้น 5. ราวกันตกบันไดจากไม้ระแนง สำหรับบ้านสไตล์โมเดิร์นที่ดีไซน์บันไดเส้นสายเรียบๆแบบไม่มีราวจับ หรือยังมองหาราวจับที่ถูกใจไม่ได้ การทำราวกันตกด้วยระแนงไม้เป็นไอเดียที่ให้ความปลอดภัยและสวยงามไปพร้อมๆกัน โดยตีระแนงจากพื้นขึ้นไปจรดฝ้าเพดาน ซึ่งวิธีนี้นอกจากจะช่วยเป็นที่จับและผนังกันตกให้แล้ว ยังเป็นฉากกั้นให้ความเป็นส่วนตัวขณะเดินขึ้นลง และยังสามารถเพิ่มฟังก์ชันอื่นๆลงไปได้ เช่น เป็นโค้งสำหรับติดตั้งตู้ลอยตัว หรือชั้นวางของโชว์ เป็นต้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ